เล่นจัดเลยผมว่า แอทแทกครับ เฮ้ยด่า อย่าไปโดน แก่งานไหนโอเคครับเฮ้ยยูซูยังไม่กลับนะ ฟิกเลยละกัน ปรับมาใหม่โคตรโหดครับตัวเนี้ย กราบสวัสดีครับโยน 14K นะผม วันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมนะครับ วิบยืนเล่นนะครับผม buff มาใหม่ด้วยนะ skill 1ครับ skill 3ครับผม ulti แล้วเคลื่อนที่ได้นะครับผม buff มาใหม่แล้ว skill 1ก็ไม่ต้องแบบหันหลังให้มันโดน skill เราเลยนะ ลูกระเบิดแล้วนะ มันจะอยู่ใน stack skill 1เลยครับ เอ้ยไม่ใช่ stack ดิ จะดูในอยู่ในการยิงครั้งแรกครับ buff มาแบบเนี้ยผมมาโหดนะ เอ้ย ทำไมมันรุดเดียวรุดดู <laughs> เอาดีแจกเงินผมเลยเลย ปิงหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่ได้เปิดแชทไว้เลย รุ่นก็ไปเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ต้นเกมนะครับ ผมจะไม่ห้อยดูดเลือดมันนะครับผม แบบ มันอาจจะเป็นส่วนตัวก็ได้นะ ผมไม่ค่อยชอบครับ แบบเวลาโดนล่วงแบบหนียากนะครับ มันจะเดินสานะ ได้แบบสีม่วงแบบสเปริต10 เม็ดเลยครับ เราเจอแก๊กเลยครับ ต้อง safe ๆหน่อยนะเกมเนี้ย เซอร์แรงครับผม โร่มก็น่าจะไม่ค่อยจะรู้เรื่องกับเราสักเท่าไหร่นะ <laughs> ไปแล้วหนึ่ง จริงๆช็อตนี้ผมแบบห่วงเว็บนะ ถ้าผมแบบพลิกยิงสุดน่าจะล่มนะ เนี่ยครับ พอเราเคลื่อนที่ อันตีก็ยังอยู่นะ ไอ้สวยจัด สไลด์หนาเลยนะเนี่ย เอ้า แลกมาทุกคน ปิงปิง โอ้เน็ตเหลืองอ่ะ ฟิกเกอร์แบบ โอ้ เกิน ช่วงนี้ผมแบบไม่ค่อยได้จับอาวีเลย <laughs> จัด โหแลนแบบโคตรโหดเลยเลยในแรงขนาดเนี้ย โอ้โห ยาวๆเลยครับผม เกิดแน่นอนครับเกมเนี้ย ต้นเกมได้ไป2คิว หวานเจี๊ยบครับ พี่แบบผมยังติดแบบ ยังติดแบบอันที่เรายืนนิ่งอยู่นะ ยังแบบ ไม่ค่อย ยังแบบเพิ่งลองเลยครับ <laughs> ปั๊บมาก็เพิ่งจำเลย แต่ผมว่า skill หนึ่งมันโหดขึ้นนะ ในเกมนี่แบกได้ครับตัวเนี้ยขอแค่ฟรีครับ แบบผมมาปั๊มมารอบนี้แบบมันดูดีกว่าสลิมนะ แบบมี skill เคลียร์ wave ด้วยอะ ulti ก็เคลียร์ได้ครับ skill หนึ่งก็เร็วนะ โอเมก้าเราขึ้นมาแล้ว แรดเหมือนจะดักไล่เดินมีดกับปลามันนะ จิตวิทยาหรือเปล่า ดึงไปแล้วนะ เจอแก๊กต้องสังเกตดีๆครับผมว่ามันดึงไปยัง เนี่ยพอมันดึงไปแล้วผมก็จะเล่นนะ ไว้นะ เฮ้ยผมหลงแบบยืนอยู่กับที่อีกแล้ววะ มันแบบไม่ชินเลยครับ จริงๆมันเคลื่อนที่ได้นะทุกคนแบบระหว่างอันตีไหวเราก็แบบไปกด skill หนึ่งออกได้เลยนะ แต่ผมมาน่ะจะปรับ skill 2แบบให้มันออกเร็วกว่านี้นะแบบ โคตรแบบโอ้สากเกินนะ ผมไม่ตายสักที เอ้ย เราจ้องจะมีแต่กล่อง ยังซูมไม่หยุด ฟิลแบบซุ่มโดนเนี่ยได้ใจครับเอลซูตัวเนี้ย ลงไม่ขยับอีกแล้วแต่ก็ได้อยู่ เอาดี จัดไปน้องชาย ชงให้ขนาดนี้ก็ต้องกินแล้วล่ะ เน็ตแดงอะทุกคน ขอเลือดขอเลือด ดูดเลือดมันจาก 10% แล้วกันครับผมเพราะว่าเรา ไม่ได้หอยดูดเลือดมาเลยนะครับ ดูเอาเนี่ย เน้นแรงครับ จริงๆก็ไม่เกี่ยวหรอก <laughs> สีม่วงครับ แบบผมแบบ จิ้นกับแบบ10 เมตรมากกว่านะ อันนี้ก็แล้วแต่คนดูนะครับผมว่าจะยัดแบบดูดเลือดมากี่เม็ดนะ เฮ้ย เหี้ยว่ะทุกคน skill 2ไป เนี่ยรอดด้วยครับ นี่ไงแบบถึงผมถึงไม่หอยดูดเลือดมาด้วย <laughs> เอาดีเดินเร็วนะครับผมสปิริต10 เม็ดเนี่ย เดี๋ยวผมขอลองไอเทมดาบธนูไกลก่อนนะ ว่ามันเข้ากับเว็บได้ไหม เอลสายมืดนะครับผมไม่ต้องสอนนะเฮ้ยแบบสายมือเรามืดนะ ถ้าคอสกิดไม่เข้าเลย มีของหรือเปล่าเนี่ย โผล่บน2ล่าง1ก็เหรียญกลางแล้วเนี่ย เวหมวดนะครับสำหรับผมนะจริงๆเอ๊ะอะไรฟิกดูด จริงๆมันต้องมากันกลางนะ เอาสุดแต่เหมือนผมจะออกไม่ได้โอ้ชี้อีกแหละคนนี้คนเดิม ไม่รอดนะครับเนี่ย ถ้ามีฟิกน่าจะรอดนะ เอาไหมครับผม ต้องหาเหรียญแหลกกลางเนี่ยผมมีฟิกมีธนูไกล ล้มไป1ตาบิดสวยนะ เปิดได้นะ เหยียบเลยเนี่ย แก้งานให้เคดับเบิลคิวเอ้ยยังไม่กลับนะเจอผมเนี่ยเงี้ย ไปดิ เก็บ3เบาๆครับ ขึ้นไม่ได้อยู่แล้วนะแบบเหรียญจะหมดแล้ววะอะไรอะ โยนนะครับแบบนี้ แบบคลิปไม่เหลือแล้วอะจะเข้ามาทำไม ทำไม ไม่ตึงเลยอะทุกคน จะ40ดาวนะเนี่ย โอเวอร์ลอด39ดาวครับ ยังไม่ชินมาทุกคนแบบต้องจับบ่อยๆนะแบบ อันตีแหละแบบเคลื่อนที่อะ รอเอาเลยครับผม นครมัน5นะ ได้ชั่วแหละเพราะว่าปลามัน5ครับ เนี่ยครับตรงกันที่แบบเนี้ย <laughs> เอลซุโผล่บน อะไรไหนนะ แท็กครับ ตัวหน้าเมจมันอยู่บนนะ ชี้แบบสกิลไม่โดนผมก็จบแล้วครับ จบแล้วครับเนี่ย โอ้โหเอลซุ จบแล้วทุกคนจบแล้วเนี่ย อันตีไปแล้ว ผมว่านาคอดเขา5อีก เวฟ3ตัวเนี่ยเฮ้ยเวฟ2ตัวเนี่ย ไปบนวานาคอดเอาดี ในแพนด้าด้วย
Your team has destroyed a tower.
Your team has destroyed a tower.
จบเลยแล้วกัน อุ้ย ดูเลือด ดูเลือดใหญ่ขอใส่บ้าง อุ้ย ดูเยอะจัด เอ้า โอ้ เกม อะไรอ่ะ โอ้ ถ้าไม่จบนี่ห้าเอาหากันทุกคน มันแรงจัง เฮ้ย ยูเอ ไม่น่าจะรุดผลเอ็มนะ ดาวที่40เนี่ย เนี่ยครับ ต้นเกมผมว่ามันเก่งขึ้นนะ นิดนึง นิดนึงมั้ง <laughs> หรือว่าเป็นเพราะเอซูมันแจกผลบัตรให้ผม โห แบบแบกหลังหักอะครับเกมเนี่ย เป็นด่า <laughs> โคตรฮ่าเลย จะจุดถ่ายในก่อนนะไปตายบนเลยนะด่า น่าก็ได้อยู่ครับ แบกไว้ แบกไว้ ไปแล้วครับผม มาเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดติดตามเลยครับผม อยากให้ผมโซโล่แรงตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เจอกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ